เนี่ยเนี่ย
แต่ก็ดีคนดูขึ้นถึงยี่สิบ
อันเนี้ยผมขึ้นเลยอืม
แปดคลิปมีได้ดิ
อืมผมขึ้นละ
เอาทิปปี้มาแปะ
เอาดิฟมี่มาไป ดิฟมี่อยู่ไหนวะ ดิฟมี่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเลยทิปปี้อะ
นี่นี่ เนี่ยอ่ะนี่
เอ้ามันไปขึ้นว่าทีมไร
อืมอืม
ส่งลิงก์มาหน่อยดิ
ส่งไงวะลิงก์อยู่ไหนวะอันนี้เหรอ
แชร์ไม่ไม่ไม่กดยกเลิกข้างบนอ่ะเห็นว่าแชร์อะ
อ๋อ
เออ
เอ้ยมันไม่หมุนนะ
เน็ตไง
ใช่เหรอ
แต่โอเบียไม่หมุนดิ โอเบียไม่หมุน เออโอเบียไม่หมุนก็ไม่เป็นไรตรงนั้นหมุนไม่เป็นไรตรงนั้นไม่ต้องไปสังเกต
ใช่เหรอ อ๋อเหรอ เนี่ย
เออเนี่ย คนเริ่มมากันละ แชร์แชร์แชร์ แชร์ทุกคนมา
นี่ไง ผมเปิดเพลงกันผมเปิดเพลงพี่บอสกัน ซีบอ่า เดี๋ยวเพลงเขาอยู่ไหนวะ อย่างเงียบอ่ะ ไม่ใช่เพลงนี้เพลงนี้ดิ
Mister Sandman, bring me a dream. Make him the cutest
อันยองสวัสดีครับ
I've ever seen. Give him two lips like roses
หมุนว่า stream หมุนว่าไอพี
ใช่เหรอ stream มันหมุนเหรอ
เออหมุน
ขอ test speed เน็ตแป๊บ stream เป็นที่อะไรวะนึง test speed
ตายยังวะ หมุนหมุนหมุน
ใช่เหรอหมุนมากปะ
หมุนมาก
ขอ test speed เน็ตกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เน็ตมันเน็ตมันดับไปรอบนึง
โอ้ มันก็ทำงานอยู่นะเนี่ย
ค้างว่ะหรือเป็นที่เครื่อง ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นที่เครื่องแล้วแล้วมันหมุนมันหมุนมันหมุน
มันหมุนมันหมุนเรื่อยๆเลยอะทีมมันหมุนเรื่อยๆเลยอะ
ใช่เหรอ
เออเน็ตไม่มีปัญหานะ ก็โอเคนะ เน็ตโอเค
อืม
ทีมต้องไปปรับ โอ บี เอส แล้วแบบเนี้ย
อันนี้แก้ไงอ่ะต้องปรับตรงไหน
โอ บี เอส
อ่าฮะ
แต่ต้องปิด stream ก่อนถึงจะปรับได้
ได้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 
แป๊บนึงบอกทุกคนแป๊บนึง ทีมกดปิดใน โอ บี เอส อะ ให้มันวิ่งเยอะๆอะ ได้แล้ว ไม่ต้องลง stream ด้วยใน YouTube ยังไม่ลงเลย กลับมาละ
อันนี้คือมันปกติยัง
แป๊บนึง
เดี๋ยวต้องต้องลองต้องลองดูต้องลองดูอีกสักพักหนึ่ง
ดูดิมันกลับมายัง กลับกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอ้ยมันมันยังหมุนอยู่ฮ่า
หมุนเหรอไม่หมุน
ใช่เหรอ
เออหมุนหมุนหมุน
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแต่แต่มันไม่ควรจะหมุนแล้วนะเพราะว่า stream ทีมวิ่งอยู่หมื่นหนึ่งแล้วหมื่นหนึ่งคือเสถียรแล้ว ไอ้บอสก็ยังวิ่งหมื่นหนึ่งอ่ะไอ้บอสก็เล่นหมื่นหนึ่ง
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไงวะ
หมื่นหนึ่งคือปกติ
น้องทำไงวะ
เป็นที่คอมไอ้นี่น่าจะเป็นที่คอม
เอ้ยใช่ไอ้เหี้ยคอมเพิ่งจะไม่ได้อะไรอันนั้นไอ้คอมเพิ่งจะไม่ได้ทำอะไรมาเอง ยังไม่ได้ทำหาอะไรกับคอมเลย
ไม่รู้ว่าแต่หมุน
ทำไงวะ
มันมามาไปไปอ่ะ
ทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ย ให้ทำไงวะ
มา มันหมุนเรื่อยๆเลยว่ะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ มันไม่รู้เป็นที่อะไรอ่ะแต่มัน โอ บี เอส วิ่งปกติเลยดิ ซีพี
อืม
ยู ปกติ เน็ตปกติทุกอย่างปกติ drop frame ศูนย์
งงว่ะ คือเดี๋ยวผมขอดู stream ผมเองบ้างผมยังไม่เห็นว่ะต้องดูเองว่ะ
มันมันหมุนมันหมุน ไอทีมรองนั่นแหละการการเชื่อมต่อยอดเยี่ยมนะ
มันเออไหวเหี้ยหมุนจริงไอ้เหี้ยแม่งหมุนเรื่อยๆเลยไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะแต่การเชื่อมต่อมันยอดเยี่ยมเห็นปะ เน็ตไม่มีปัญหา
เฮ้ยทำไมเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมไม่เห็นวะ
เป็นที่ YouTube แล้วแบบเนี้ย
เฮ้ยมันไม่หมุนนะเนี่ยที่ผมดูอะมันไม่หมุนนะ
ไม่หมุนเหรอ
ใช่ป่าวะ
มันมามามาไปไปอ่ะของเราอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งหมุนด้วยไอ้เหี้ยแม่งแหลกไอ้เหี้ย
เออ มันหมุน
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันหมุนมันหมุน แต่เน็ตทีมไม่มีปัญหาเน็ตโอเค
เอ้า ลงแม่งเลยมั้งไอ้เหี้ยขี้เกียจละอย่างเงี้ยมันหมดลมเลยว่ะ
เป็นที่อะไรวะ เนี่ยกลับมาละ ทีมกลับมาละ
เดี๋ยวมันก็เป็นอีกใช่ไหม
ใช่เป็นอีกแล้ว
อะไรวะ เป็นเหี้ยเนี่ยมันหมุนไหมมันก็ลงหนึ่งหาก่อนว่ามัน มันตกจริงด้วยไอ้เหี้ยแม่งตก
ตก ตกจริงคนดูก็ยังบอกตก
ทำไงวะ
เป็นที่อะไรอ่ะเน็ตไม่มีปัญหา โอ บี เอส ไม่มีปัญหา ซี พี ยู ไม่มีปัญหามันเป็นที่อะไรอ่ะ ลองลงแล้วขึ้นใหม่